สวัสดีครับน้านะ คลิปนี้เป็นทริปที่เจ้าแฟรงค์ฉายเดี่ยวครับ ไปลงเรือกับไต๋เดชที่ทะเลตราด เจ้าแฟรงค์ใช้มือถือถ่ายครับ คลิปที่ได้มาก็จะเต็มจอบ้างไม่เต็มจอบ้างก็ ฝากรับชมด้วยละกัน เจ้าแฟรงค์มือใหม่ครับหัดไปถ่าย ใช้มือถือด้วย ยังไงก็ฝากติดตามผลงานเจ้าแฟรงค์ด้วยละกันครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมกันเลย
นะครับ วันนี้ก็มาทะเลตราด
ก็
สายไหนนะ ไตเดช
ไตเด็ด
ไตเดชนะครับ
เด็ด น้ำเชี่ยว
อ่า นี่ก็ไป แนวนอก ตอนนี้ก็ออกมาหาไดหมึกนะครับหมายใน
แนวแนวหลังน่าจะหลังเกาะช้าง
ประมาณนั้น มาเกาะช้างนะประมาณเกาะช้าง ไดหมึกนะครับ ยังไม่ได้ไปตก ก็เดี๋ยวจะหาผลงานมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ที่นี้ด้วยนะครับ
ติดตามติดตามช่องย่องมาเย่อด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะครับ นี่เราได้มาเจอโลมานะครับวันนี้ โอ้ยถือว่าเป็นบุญมากครับ นี่ โลมา โยนปลาเร็ว มาแล้วครับมาแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกคน มาบโอ้ย อย่างสวยอย่างสวย นี่ครับ ตัวใหญ่มาก มาก อืม ปับมือขาด นี่นะครับโลมาวันนี้เราได้เห็นโลมานะครับ มาตกปลากันนะ ทะเลตราดโอ้ยอย่างสวย
เอ้ยตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่สวยมาก
อืม ได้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 ครับเย็นแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยมีหาวตามมันด้วย
เอา <coughs> แล้วเป็นไงแล้วเหยื่อ โดนนะครับจิก แปดสิบกรัม ไม่รู้ครับปลาอะไรดูกัน
ปลาโลมาฟูดฟาดฟูดฟาดที่เนี่ย
มีปลาโลมาแน่นอน จะเป็นเก๋าหรือไรกอครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยโลมามา โอ้ยไรกอนะครับ เต็มปากเลย นี่นะครับ เต็มปากเลย
เป็นปากเป็นคำ
คลิปนี้เสียงหายครับนะนะ เจ้าแฟรงค์จิกปลาครับ กินสองตัวเลยทั้งเบ็ดบนและเบ็ดล่าง
ยังตามอยู่นะครับพี่โลมาสงสัยยังไม่อิ่ม สงสัยยังไม่อิ่ม แต่น่าจะไปแล้วล่ะ นี่นะครับ กับข้าวคืนนี้เราก็มีแกงส้ม แกงส้ม ปลา ปลาทอด อันนี้ก็จะเป็นพวกแข้งไก่ แข้งไก่ต้มยำหรือเปล่า ใช่ใช่ ตัวแรกของเรือนะครับ จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่สู้แล้วยอมแล้วนะครับ มาแล้ว เห็นแล้ว
มาแล้วครับ ขาว
เกย
เกิดเกิดมาแล้ว
เกยเร็ว ตักหน่อย เฮ้ย เอาเฮีย จังหวะชุลมุนนะครับ กินรอบเรือ ก็ราวๆ เจ็ดแปดตัวมีกระมงหนึ่งตัวนะครับ ประมาณเจ็ดแปดตัวกินรอบเรือนะครับ
เอาเรากำลังงัดนะตอนนี้ กำลังจะเอาขึ้นมาแล้วนะครับ มาดูกันนะว่าจะได้อะไรฮะ เอาเร็วคนคนกับปลาใครจะหมดแรงก่อนกันครับ อืม เอางัดเข้างัดเข้าอย่าเพิ่งหมดแรงครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะหมดแรงแล้วคนงัดอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
ยอด คนโตไม่อะไรถึงจะตาย
ขึ้นมาแล้วนะครับ ร้อยเป็นไงบ้างครับ
ลงแดง
ฮะเป็นไงฮะ
ลงแดงมาไม่เต็มครับมาไม่เต็ม
อ๋อไม่เต็มอ๋อ
ไม่ไหวไม่ไหว โอ้
ได้เอาได้
อยาก เอาละสนุกครับ ตัวนี้กี่โลครับตัวนี้กี่โล
อืม
ตัวนี้กี่โลครับ
น่าจะประมาณสองสามโล
สองสามโลโอ้หน้าแดงครับหน้าแดง นี่ขึ้นมาสองตัวแล้วเมื่อกี้นะครับ ครับ มาแล้วครับผม โอ้สายสวยครับ สายสวยนะครับ ดูดูดูหน้าคนดูหน้าคนเยอะนะโอ้หน้าแดงหน้าดำเลย
ได้อยู่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ป๊อปเริ่มเยอะแล้วนะครั ตัวแรก ปลากินตั้งนานแล้วแต่ว่ายังงงอยู่ ยังงงอยู่ อ้าวนู่นหลังเรือขึ้นมาตัวนึงแล้วนะครับอังเกยใช้สามใช้สี่นะครับ ตัวนี้กำลังอัดนะครับตัวนี้กำลังอัด รอ ระเบิดได้มาแล้วนะครับหลังจากที่หลุดไปสิบห้าตัว รวมหมึกเมื่อวานด้วย นี่ตอนนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับเห็นแล้วครับ อังเกยนะครับ ไซส์สอง แถวบ้านผมเรียกลูกปลา นี่ครับระเบิดเอาอีกแล้วนะครับ ระเบิดตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง มาลุ้นกันครับปลาอะไรเอ้าคันนู้นก็โดน โดนสองคันคู่เลยนะครับ ดูกันปลาอะไรกดกดกดอยู่นะครับอันนี้ สองคันเลยนะครับนู่นด้วยนี่ด้วย เอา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 กับมัน
แม่งเอ้ยแดกเหยื่อหมดแล้วไปหา
เฮ้ยอยู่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 แล้วอยู่แล้วเอาดิ คันนี้ก็ อยู่หรือพันกันก็ไม่รู้ครับ นี่มาแล้วนะครับฝั่งนู้นมาก่อนนะครับ ว้ายอ่างเกยเล็กนะครับ เล็กไปนู้นเล็กไป เอา เฮ้ยโอ้ยหัวคน หัวคนนะครับ ซัดหัวคนเต็มๆเลยอยู่ป่ะ อยู่เปล่า อยู่อยู่ สามคันติดๆเลยนะครับตอนนี้ อันนี้น่าจะใหญ่หน่อย นี่นี่หน้าไตหน้าไต มาแล้วครับโอ้ยตัวสวยอังเกย ไซส์สามไซส์สี่นะครับไซส์นี้ สวยมากไปไปไปรอบตัวที่สอง
ป๊อปตัวที่สองครับ
บอกก็ตัวที่สิบพี่ ตัวที่สองยังไงลูก โอ้ย ไหนอ่ะ โอ้ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ มาแล้วขาวมาแล้วโอ้ยสวย
วิ่งไปไหนแล้วล่ะ
โอ้ยเอ้ยติดค้างติดค้างด่วนเลยด่วนเลย ด่วนเลยด่วนเลย
เร็ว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 
ติดค้างนะฟาวนะครับ
เร็ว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 
ด่วนด่วนด่วน
เร็ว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  โอ้ยมันติดเหงือก
ติดค้างติดค้าง
ช้อนช้อนช้อน
สวย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาได้ไงวะ
Golden Snapper นี่นะครับ ไซส์ห้าไซส์หกนะครับ นี่ดูเทียบกับตัวพี่ป๊อปนะครับ
ติดพุง
<laughs> โอเค โดนครับ เมื่อกี้หลุดไปตัว เก๋าเก๋า
เก่านะครับ
เก๋านะครับ โลกว่า
บอกเขาหน่อยดิครับ จะแม็กอัดคลิป คลิปแบ็คครับ
ดูนะครับหมึกสดๆจากทะเลนะฮะถ้าสดกว่านี้ต้องลงไปกินในน้ำครับ
เดี๋ยวครับ
อืมอร่อย
นี่นะครับย้ายหมายมานะครับ ขยับเรือมาเหลือสองชั่วโมงสุดท้ายนะครับ มาจอดที่หมายใหม่ ลงไม่ถึงห้านาทีนะครับก็โดนเลย นี่ครับ ตัวสวยนะครับ ไซส์สามไซส์สี่ ปึ๊บ โอเค ไป
เอไซส์สี่ไซส์ห้านะครับ หลุดไปซะได้โอ้โหน่าเสียดายมาก เอาครับแข่งกันแล้วครับคู่นี้
รู้ว่าเกี่ยวใครอ่ะข้างหลังเนี่ย
ตอนนี้โดนหัวท้ายสี่คันครับผม
อีกคันเดียวผมโดนหลุดก่อนใครเลยแม่งใส่ด้วย
คันแรกหลุดก่อนเพื่อนเลยครับ
เอ๊ะโอ้มันทำไงนี่ก่อนแล้ว
ขึ้นคนแรกเลย เป้านะ
ไม่ใช่คนละตัวงัดไปเลย
นี่ ใจสวยครับ
เองเอาเอง
มาแล้วครับผมนี่ ตัวนี้ไซส์สามไซส์สี่ไซส์ห้า มาแล้วครับผม
ไม่ไม่เดี๋ยวตักเอาตักเอา
คู่กันนะครับ ไซส์สวยเลยนะ ยอดเลยนะครับ ไซส์สวยครับ นี่ มาครับหลังจากหลุดไปเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้เอาอีกแล้ว
<laughs> แก้ตัวแล้วครับ ตัวเมื่อกี้ครับ ใหญ่นะครับผม
ปิวมาเลย
มาแล้วครับผม ใจสวยครับ เท่าไหร่ อ้าวแล้ว โอ้ดู อี
ตอนนี้จอดไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ทั้งหลุดทั้งได้ทั้งอะไรชุลมุนกันไปหมดตอนนี้ นั่งทำเบ็ดกันยัวเยี้ยเลยนะครับเป็นหนอนเลยทีเดียว นี่มันขึ้นมานะครับ ของผมก็เพิ่งตั้งสายเสร็จก็กินอีกทีอีกก็ไม่ได้ถ่ายเลยก็อย่างที่เห็นครับ ไม่ถึงยี่สิบนาที นี่ โดนเรื่อยๆนะครับนี่ครับขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งตัวตรงนู้นอีก ตัวหนึ่งแล้วก็กำลังเล่นอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้โหไซส์หกหมด ไซส์ห้าไซส์หกหมดเลย ข้างหลังโดนอีกครับข้างหลังกำลังเล่นอยู่ อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้กินรอบลำเรือครับ
ว่าใหม่ไม่เด็ดกว่า
นี่นะครับ นี่ปลดยังไม่เสร็จ อันนู้นอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งก็ข้างหลังนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ของผมเองได้มาสามสี่ตัวนะครับ นี่ครับแป๊บเดียว เดี๋ยวมาบอกเรื่อยๆนะครับ ยังโดนเรื่อยๆนะครับตีสี่สิบห้ายังโดนอยู่เรื่อยๆรอบลำนะครับรอบลำ อันนี้พี่ป๊อปก็ขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ ตัวไซส์สี่ไซส์ห้า ห้า นี้ หมึกเป็นเราหมดแล้วครับ หมึกเป็นเราหมดเหลือแต่ปลาเป็น ปลาเป็นก็โดนครับตัวนี้ปลาเป็นโดนตอนนี้ปลาเป็นโดนอยู่แล้วก็ข้างหลังกำลังงัดอยู่อีกคันหนึ่งครับ รอบลำนะ
มันพลาด
ตอนนี้
ไปเฉย
รอบลำนะครับตอนนี้
ตัวนี้อะไรวะเนี่ย
แบบ
มาดูกันครับตัวนี้ตัวอะไร จะเป็นโฉมงามหรือเปล่าเพราะว่าได้โฉมงามมาหนึ่งตัวนะครับไซส์สามไซส์สี่ไซส์สี่ ไซส์สี่ไซส์ห้า นู่นนู่นก็โดนอีกนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อันนี้โฉมงามนะครับเอ้ยกระมงเหรอวะกระมงกระมง กระมงกระมง กระมงนะครับ ไซส์สามไซส์สี่ พันกันยับเลยนะครับ นี่ครับ บิ๊ก ยามเช้า น่าจะเป็นกระมงนะครับ แล้วเห็นแล้ว
ไม่ต้องพานไปนู่นนะ เฮ้ยใหญ่ เรียบ เนี่ยดูไซส์
ดูไซส์ครับ สี่มีแน่ นี่ก็จบไปอีกหนึ่งคลิป สำหรับทริปทะเลตราดไต๋เดชนะครับ อันนี้ก็ รวมๆแล้วก็ประมาณราวๆห้าสิบตัวนะครับอ่างเกยกับกระมง แล้วก็มีลูกปลาเล็กๆนิดหน่อย ถือว่าโอเคครับวันนี้ เกือบถึงเป้าเนาะ
พอได้พอได้เกือบถึงเป้า
เกือบถึง
ทั้งเกยสี่สิบสี่ตัว
อ่า
ได้กับได้เป้ากับได้เป้า
เกือบถึงเป้าครับ ก็ยังไม่เจออินทรี ยังไม่เจอ
วันละตามล่ากันใหม่
คอยตามล่าใหม่ครับ
โอเค
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณคร
คัรับ
บ